กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมโสภณ ซารัมย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ผมต้องขออนุญาตท่านประธานได้ กล่าวถ้อยคำที่ ต่อที่ที่สภาแห่งนี้ว่า สมาชิกท่านรัฐสภาท่านที่ อภิปรายเมื่อกี้ที่นั่งลงเนี่ยกล่าวความเท็จและไร้ความจริงทั้งหมดเลย ทำให้ผมเสียหายมาก ประเด็นแรกที่ท่านกล่าวถึงว่า ผมโดนปปช สอบ ท่านทราบไหมครับว่าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทั้งช่วยสามปี ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจสองครั้ง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสมาชิกของของรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าข้อกล่าวหาในเรื่องทุจริตนี่ จะต้องส่งข้อมูลให้ปปช กรณีที่ท่านกล่าวหาผมว่าในเรื่องรถไฟรถไฟฟ้าต่างๆที่ท่านพูดเมื่อกี้นี่ ผมถูกตรวจสอบจากปปชในยุคนั้น ซึ่งปปชในยุคนั้นนี่ สาธารณชนทราบดีว่า มีความน่าเชื่อถือ แล้วผมก็ได้ผ่านการตรวจสอบ อย่างไร้มลทิน นี่คือการตรวจสอบความโปร่งใสที่ผมกระทำไว้ในอดีต แสดงว่าผมไร้มลทิน แล้วไม่ได้มีตั้งข้อกล่าวหาผมด้วยซ้ำ ผมไม่ได้ไปชี้แจงด้วยซ้ำ ผมชี้แจงในสภาแล้วจบเลยครับ ฉะนั้น ท่านพูดเท็จ ท่านไม่รู้ความจริง ส่วนเรื่องถนนไร้ฝุ่น ที่ท่านบอกว่า สองปีแล้วเสียหาย ผมภูมิใจที่ผมได้ ทำโครงการถนนไร้ฝุ่น เพื่อพี่น้องประชาชน ในชนบท และที่ท่านบอกว่าสองปีเสียหายท่านกรุณาบอกสายเส้นทางหน่อย ท่านมากล่าวแบบนี้มันเสียหายครับ ฉะนั้น สิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดนี่ ไร้ความจริง สิ่งที่ผมกระทำและผมพูดวันนี้ ผมกลับภูมิใจที่ พรรค ได้ส่งผมไปเป็นผู้แทนได้เป็นรัฐมนตรีใน กระทรวงคมนาคม ผมทำคุณูปการให้กับประเทศนี้มากกว่าที่ท่านคิดด้วยซ้ำมากกว่าที่ท่านรู้ด้วยซ้ำ ฉะนั้นการเป็นรัฐมนตรีในในอดีตของผมผมไม่มีมลทินครับ ขอชี้แจงต่อท่านประธานและรัฐสภาแห่งนี้ครับขอบคุณครับ